พี่น้องและป้องปาย บรรยากาศกำลังเริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ
ย่ออันข้าวเพลเลย
แม่บ่ลุงให้มันมาอูดข่อยแหน่เด้อ ข่อยนั่งในนี่นะ เอายับเข้าในแหน่ ป๊าด โตเปียกเบิด ล่าสุดเพราะว่าฝนพัดลงมาอีกแล้วพี่น้อง แป้งนัว ผงนัว ผงนัว พระบอกว่าไม่เป็นไร โกนหัวเรียบร้อย <laughs> มา อันนี้มันสิตำไปถวายเพลเด้พี่น้อง อันนี้นะ ได้มาแล้วตำบักหุ่งนะ ยังบ่ทันได้เด้อ ตำบักหุ่งเด้อ ตำบักหุ่งจะไปตำหลังบ่
ตำหลังหรือตำหุ่งแน่
บ่ ตำบักหุ่งนะไปตำหลังบ่ หรือยังไง อามไปหากระซามมาใส่ตำบักหุ่งแหน่ เอาขึ้นไปตักใส่จานอยู่เทิง อีหยังนะ มันเป็นหยังยาย อีน้อย มึงออกไปเอาซามแหน่เด้ นั่นน่ะ ซามนะ สู้ๆ นะฮะ ไปเฮ้ย
ตำหุ่ง ตำหุ่ง ตำหุ่งกับมีน้ำแพ็คบ่ มี มี
เอาใส่จานนี่แล้วบ่ หรือว่าแนวใด ขึ้นไปแพ็คอยู่เทิงบ่ มันเป็นหยังยาย มันสิทันบ่ สิทันอยู่ เฉพาะซามเดียวนะ มันคือเหม็นวะ เขาเจ้าว่าสิใส่จาน
แบบมันออกกินยัง
บ่ลุง
หือ
ไปนี้เดี๋ยวขึ้นไปตั้งห้อง
ของสิอันนั้นแล้วยังสิอันนั้นอยู่บ่ มันบ่มีแมงวันดอก ขึ้นใส่ก็ใส่อันพาข้าวโลด
สรุปใส่
ใส่จาน เอ้ย
ใส่จานเลยบ่
ใส่จานใส่กระโตกแล้วนะซั่นน่
ะ เออ ใส่กระโตก เฮ้ย บ่แม่นแนว
อัน ไผสิไปต้มน้ำ อันนี้ไปต้มน้ำแม่เฮ้ย เขาเจ้าสิลวกอันซี้นน่ะ เร็ว
ๆ โอ้โห มีอยู่เต็มเพียบ
เธอไปส่งข่าวก่อนไป ต้มน้ำให้แน่ ลวกใหม่ไว้นี่
ใส่จานน้อย จานใหญ่
พี่น้องป้องปาย ตอนนี้ยังบ่ทันวุ่นวายปานใดดอกพี่น้องเอ้ย
ใส่จานน้อย
นาทีถัดไปพู้นแหละพี่น้อง ต้มแล้วเฮ้ย โอเคเฮ้ย รวดเร็วเนาะเธอนี่เนาะเฮ้ย เลิศ เลิศ เลิศสะแมนแตน อย่าใส่หลายเด้อเฮ้ย
แต่พอดีพอดีงาม กระโตก
พอเฮ้ย พอ ตามเพล จักพา จักพา ควันอุกควันอ้าว บัดนี้ โอ้ คักอีหลีหลอ ป๊าดโธ่ เจ้าเฮ็ดหยังลงไปยาย เจ้าเฮ็ดอีหยัง หือ มันหลุดมือเจ้าบ่ หรือเจ้าตั้งใจ <coughs> คันซามใหญ่มาแล้วจ้า ลุยอีน้อย แปลงร่างอีน้อย สลัดร่างแม่ญิงมึงออก พู้นไปยกคันซามพู้นเท นั่น กูว่าแล้ว สลัดร่างแม่ญิงเลย พอแล้วเฮ้ย เท่านี้ แล้วก็ตำต่อเลยนะมึง
สิจัด
ยังอำ พาโตคือเป็นจั่งซั้น
จานใหญ่โพดนะ
เออ มันเป็นจั่งซั้นอยู่แล้วบ่
นี่เขาเจ้าซอยอันซี้นยังนี่
ป๊าด จะซอยกินกระโตกนะ <laughs> ซอยกระโตกไปนำ
คือสิแม่น มันดอก
ในจานสุดท้ายนี่
เออ
พอดีเก้าอันเอาไปแล้วห้าเหลือสี่
หก
โตอย่ายิ้มเด้อเฮ้ย น้ำลายสิเฮยลงใส่ ตำบักหุ่ง อย่ายิ้ม แต่หน้ามึงเอ๋ยบอกว่าอย่ายิ้ม
หน้านะ
นี่เอาซีนนี่อัดปากไว้นี่ อัดไว้ แต่หน้ามึงเอ๋ย โอ้ยขากแต่สร้างน้อยอยู่เลยเฮานี่เบิดงาน
เอาใหม่ก็เจ้าเลยได้
อันยัง ฮะ
ทุกอย่างอัน ใหญ่กว่านี้อีกเด้สิไปใส่ที่โดดแล้วก็เจ้าไปขาย
บ่มีอัน กระต่าบ่มีอิหยังบ่ ใส่กะต่าใส่แก๊สมันหั่นน่ะไปแก๊สมันก็มีอย่าว่านะแก๊สมันไปจิกทิ่มแล้วนะ
ยัง
แน่
ก็เจ้าว่าอัน มีทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง
<coughs> ยาย ตัวแดงน่ะมีส่ำนั้นบ่ เอ้า ไปหาจัดโต๊ะไปหาจัดโต๊ะบอกเขาเจ้าเลิกซะก่อนเล่นไพ่นะ นี่แหละพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ บอกให้เขาเจ้า เซาเล่นซะก่อนไพ่นั่นจัดโต๊ะ <coughs> ถึงเวลาแล้วพี่น้องเอ้ยก็ต้องเลิกเล่นไพ่ซะก่อน เพราะว่าสิได้ย่อข้าวเนาะ มันใส่บ่ได้เลยบ่ฮะ โอ้ เตรียมเด้อเฮ้ย เตรียมย่อข้าวเด้อ เฮ้ย เอาออกเด้อนี่เฮ้ย เฮ้ย เอาออกแล้ว เอาโต๊ะ เอาตั่งไปไว้ให้เขาเจ้านั่ง อันนี้นะ ออกไปโลด พี่น้องป้องปาย อ๋อ ยาย เจ้าใส่หยังลงไป ฮะ พอแล้วนะ พอแล้ว พอแล้วบ่ ยิ้มออกทั้งสองทางไปเลย นี่ มันสุก คือจั่งว่าอากาศก็บ่ได้ร้อน มันก็มีกลิ่น
เฮ็ดแต่เช้าแล้วมันมีกลิ่น ฮ้อนมันอับเด้
ของปิดไว้
อ๋
อ ของพากันปิดไว้เนาะ
บ่แล้ว มันก็ต้องอาเซียอยู่แล้ว เวลาเฮาสิเฮ็ดหลายชั่วโมงเด้ ไปแต่ละงานก็แนวนั้น เฮาสิสูบมาจังยุบ เฮามันก็บ่นั้น
แป้งนัวลงไป แป้งนัวลงไป ลงไป อีน้อย เอาผักไปยายเร็วๆ เอากระดาษทิชชู่ไปนำแน่ เย้ย นี่นะ โอ้ย แสบท้องเด้
เดี๋ยวจะมาจังตัก ยังคนบ่เข้า
หนู หยิบบักหุ่งมาดู เออ
คงไม่เคยแนะนำคนที่ใส่ผัก
พี่น้องป้องปายกำลังค่ะ บรรยากาศความวุ่นวายเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ
ยอแขกเลยแหละ
เออตาม ตำใส่คันซามซะเลยเฮ้ยอีเลิฟใส่คันซามตัวน่ะเฮ้ยมาใส่ตำบักหุ่งนี่
จะไปแล้ว
นี่เฮ้ยกระซามเข่าเอาเข่าใส่อันนั่นไว้เฮ้ย ฉันยืนชี้นิ้วอย่างเดียวค่ะ
กินพร้อมยาพ่อเลยบ่
ไปห้องน้ำก่อนโซ เออ ตาลายบ่พี่น้องลายตาบ่ <coughs> มึงน่ะถ่ายคลิปไปพร้อมแล้วมึงก็เบิ่งไปนำว่าโตใดบ่ได้แนวกินนะ มึงก็เอิ้น มึงก็เอิ้นเอา บ่ต้องตักหลายนะเฮ้ย
เอาไปแล้วค่ะ
เธอก็ใส่กับ
ใส่ข้าวเขา
เนี่ยนะเฮ้ยไปหากระโตกนะเฮ้ย มายออันตำบักหุ่ง
อ๋อเนี่ยใจเย็นๆกูตั้งเนี่ยมันกูฮ้อน ทางเลย เจ้าเนี่ยแกงไม้
แกงหน่อไม้ก็มีนะเฮ้ย
แกงไม้เทพอพี่น้องเอ้ยโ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 อ้ย
แกงหน่อไม้ก็แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ เฮ้
เซ่เจ้านั่นก็มากัดกันอีกเด้อ
เฮ้
ต้องตักหลาย
นักเขาเลย
ไม่ได้ละ
พูดนะพูด
คุณเรื่องเงื่อนเด้อ
เออล้างพูด
ว่าบ่ส่ำนี้น้อย
เออเออจำนั่นแหละ
มันหลายแล้วมันสิทิ้ง
เธออย่าใส่ผักลายเฮ้ย เธอเอาผักมาใส่จานนี่จานหนึ่งไปวางในโต๊ะนั่นเธอก็จะยุ
แล้วก็เป็นยังไงกัน
บอ นี่
ใช่
ยังบ่ทันเอาไปหากระตามในหกแรกนี่ ใส่ละผักนะผูผักอยู่ทางนั้น จัดไปสิเธอ
หลาย
บ่
บ้างบ่ได้ว่าเจ้านะเฮ้ย
เออ เขาเจ้าก็กินอยู่เนาะ เขาเจ้าก็กินอยู่ซะเนาะ ก็ได้ว่าสิเล่นไพ่อยู่
จานนี่ที่หมด
บ่เบิดดอกเฮ้ย ไปเอาใหม่
จะมาว่างเด้อไปก่อน
<laughs> สู มันต่อปากต่อคำกูอีหลีเด้อ in love นี่
แล้วพักนะ
ตายหน้ามันได้เด้ยาย ต่อปากต่อคำกู
ฉะเชิงมาให้ถ้วยเด้อ
In love เฮ้ย ไปหาเบิ่งจานดูเฮ้ย เธอแล่นโลดทั้งนอกทั้งใน ไป มามา เอาผักนี่ไป ผัก ผัก
จานมะนาวมันสิเปรี้ยวซะแล้ว
นี่ผัก นี่ผัก
ผักนี่ผัก
เออ หิ้วไปโลดนะ ผักกับข้าวนะหิ้วไปโลด
กินผักขา ได้กินกำลัง
เออ มันจั่งซี้แหมเธอ เออ นี่ นั่น อย่างงั้น เองบอกให้เธอน่ะใส่จานผักหนึ่งนั่น แล้วเธอก็เอาจานไปตั้งไว้เลยในโต๊ะหนึ่งนั่น ใส่จาน กูอยากจามเด้ ไผบ่อาบน้ำ ลงอีกเฮ้ย อีกโคก อีกโคก เออ ผักกระเฉด มึงไปไกลๆ กูหน่อยด้วยอีเอื้อย มึงไปเลาะนำผู้ โอ้ย แล้วมาถ่ายอันตะกูนี่ ใต้เน่าอันนี้ บรรยากาศกำลังชุลมุนนะฮะ
พอตัดถุงโตนี่
สร้างน้อย
เออ
สร้างน้อย
มาเลยดอก
หากินโคกสุดท้ายเด้อ
น้ำไปทัวร์ได้ทำหุ่นด้วย
วุ่นวายมากเลยค่ะ เออ ลืมเบิ่งทางในว่าวุ่นวายส่ำใด แกง อือฮึ บรรยากาศข้างในแบบ มันเหมือนบรรยากาศแบบ เหมือนบรรยากาศโรงทานเลยพี่น้อง
ไปทางไหน
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
เอ้ย
ต้องไปยืนเกะกะเขาก็ยังอินบ่
ยืนใช่กับคนด้วยค่ะ
เออ จะมันซาดเด้
เขาอยากตั้มก็ตั้มไปโลด
ทำท่าเนาะ ผู้ชายยืนใกล้แล้วก็หาเบียดเขา
ไปหาเบียร์เขาเจ้าเขาเจ้าผู้ชาย
อ้อ
เออ คนแรกพูดมาเท่านั่นได้เท่านั่นน่ะ
สภาพ
ได้
สภาพพอมีเรา
ผู้เฒ่าเขาเจ้าน่ะขับรถ นะ
หาตำบักหุ่งนี่เฮ้ย โตนะเฮ้ย
เท่าพูดเท่าพูดเท่าไปโลด
โตบอกไผเฮ้ย
บอกผู้ทางหลัง
ต้องมายืนสั่งไผก่อนเดี๋ยวนี้
เด้
มันโพดเลยเด้อนี่ เออ
เดี๋ยวเพิ่นไปให้แล้วเฮ้ย
อืม
แต่ก็แล้วสิหายอีกนี่
กินไปซะก่อน
เออ คือเจ้าไปโดนเองโดนผู้เดียวนี่
เสีย คันเขาจะถามเธอก็ตอบไปว่าสิเอาตำแบบบ่แล้วบ่หรือตำแล้ว
เออบ่เอาได้
อ้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย ปาดนี่ ดึงธงเฮ้ย ตำบักหุ่งจั่งเอาตามหลัง
ข้าวข้าวข้าวพูดตามข้าว
เอ้า คือได้แกงหน่อไม้บ่ไร
ฮะ
คือได้ใส่คันซาม โพดเลยเนาะ
เออนี่กระโตกนี่กระโตกแล้วกระจาม อยากได้ต้องหนัก น้ำหูไปแล้ว
อยากได้ก็เอาแกงหน่อไม้ไปก่อน ไปจะมาเอาใหม่
ก่อนเอาถุงไปลัง
อย่าพามากดดันเด้อ เขาย้านมันบ่แซ่บเด้อ สิบอก เอาอยู่ตำบักหุ่งนะ เอาบ่ บ่เอามีแล้ว
เจ้ามีแล้วสบายแล้ว
เออ
อีหยังอันนี้ก็ดี
โอ้ก็ให้เขาสู้แน่
โอ้ยเห็นว่า
เห็นว่าก็เนาะ และระเบียดหาเขา
เบียร์ได้นี่ก็แทงยับมายับมาอยู่
ระวังได้เฮ้ย ระวังได้
เยี่ยมเฟอเลยนะ
ยังแน่โต๊ะอยู่พุ่นน่ะ
เสะ ไป
มากับพ่อมา
หมากับพ่อหมา จะเป็นซาสันดานหมาเอ๋ย
เรียกเขามาจับแหลก
<laughs> งานใดงานนั้นนี่กูด่าหมานี่จะแม่น
แม่
โพดเอาดีเด้อ
น้องสาวน้องสวนพ่อมันน่ะ
<laughs> มึงยาสะคอน พี่น้องป้องปายบ่ได้ซิมมึงตำบักหุ่งเนาะมึงอะเฮ้ย มึงซิมมึงดู อื้อ น่ะมึง โอเคแล้ว มันออกหวาน มึงใส่น้ำตาลหลายโพดบ่
เพื่อนเด้อ ยัง เอายัง บ่ได้ยินยังเลยอู้ห้อง
<laughs>
เอ้ยจักเอายังบ่ดีคือเพื่อน ลูกเอ้ย
อืม อินเลิฟบ่ไหว อย่าใส่แนวนั้นเอาใส่จานฉันบอกเท่านั้น
ยังให้มันมีการจับบุ้ง
นี่
มันจานมันบ่พอ
เอาใส่ไปโลด พี่น้องปองปายสำเนียงก่อนเด้อ เดี๋ยวจัดการอินเลิฟก่อน
เออไอ้ใส่ถ้วยเลยบ่นี่
ไปโลด